สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมไผ่โตโต้คาร์นะครับ วันนี้ก็ได้มาปล่อยรถ Honda CR-V อีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเข็ม
พี่อะไรนะครับ
เข็ม
พี่เข็ม
ครับผม
ครับ อันนี้พี่รู้จักร้านโตโต้คาร์เรามาจากช่องทางไหนครับ
รู้จักจากขับรถส่วนมากบ้านจะอยู่แถวบางบัวทองอะไรเงี้ยก็คือขับรถแล้วก็ผ่านเต็นท์ตลอดใช่ครับพอดีมาเจอคันนี้
อ๋อ อ๋อ ขับผ่านใช่ไหมครับ ครับผม
จอดอยู่ที่เต็นท์ก็เลยเข้าไปดู แล้วก็
อ๋อ
ถูกใจก็เลย
ครับ
คุยกันที่นู่นแล้วก็มา
แล้วเรื่องการบริการของเราเป็นยังไงบ้างครับพี่
บริการค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมเพราะว่าเซลล์ค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็ดูแลเราอย่างดีครับ
อืม ครับ อ๋อครับจัดไฟแนนซ์ง่ายไหมพี่
ครับ จัดไฟแนนซ์ง่ายครับคุยง่ายไม่มีปัญหาครับผม
เอกสารยุ่งยากไหม อ๋อโอเคครับผมครับไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่มาไว้ใจโตออโต้คาร์ก็สุดท้ายนี้โตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่พี่วางใจไหมถ้าใช่ให้พี่ทำอย่างนี้นะครับถ้าไม่ใช่ให้พี่หล่อๆเลยนะครับ ครับนับหนึ่งสองสามครับ โอเค ขอบคุณครับพี่